สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับคุณโชโคราชนะครับ อ่ะวันนี้ได้อะไรมา เดี๋ยวแกะจากกล่องเล็กก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ จากคุณเอสด่านมะขามเตี้ยนะครับ ได้อะไรมาโอ้โห ส่งEMS ไปรษณีย์ไทยนะครับ คุณ F นะครับ ส่งอะไรมาเดี๋ยวมาดูกัน นะครับ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยใจเย็นๆ โอ้โหดูครับแพ็คให้อย่างดีฮะดู เอามีกล่องอ๋อทำไมมีกล่องแยก เอ้าอะไรครับเนี่ยนี่มันอะไร เอ๊ะเอ๊ะนี่มัน นี่ครับ เหรียญโชคดี3นะครับอุ้ยทำไมอันนี้กล่องใสกูว่าอันนี้แถมยกลัง <laughs> น่าจะแถมยกลัง นะครับ เอ้า แล้วเหรียญไปไหนนี่ครับเหรียญอยู่นี่ฮะ ห่อทิชชู่อย่างดี นะครับห่อทิชชู่ให้โอ้โหคุณเอฟด่านมะขามเตี้ยครับสุดยอดครับผม มาดูกันฮะ นี่ครับ ได้เป็นอะไรมานะครับวันนี้กอได้นะครับ แต้มแทแดมแทแดบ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 ดีครับส่งเลี่ยมเรียบร้อยครับผมงานหน้ากากเลเซอร์ครับ เหรียญโชคดี3ครับผม เนื้อ อัปปาก้าซาตินนะครับอัปปาก้าซาตินเลขโค้ด run number 45ครับ45อันนี้ตอกอะไรวะ เลขโค้ด45นะครับ นี่ตอกอะไรวะ กล่องหาย ฟึบไม่ต้องส่องหรอกส่องอันนี้ดีกว่า นี่นะครับ แบบนี้เลย นี่ด้านหน้าครับเป็นพิมพ์ช้างนะครับ โชคดี3พิมพ์ช้างครับงานเลี่ยมนะครับ สุดยอดครับผมนี่สีน้ำเงินครับเล่นแสงหน่อยเล่นแสงหน่อย โอ้โหดูหน้าหลวงพ่อครับ คมชัดมากฮะ นี่ครับส่งเลี่ยมเรียบร้อยครับงานประกบหน้ากากครับผมร้านคุณเอฟตาลมะขามเตี้ยกาญจนบุรีนะฮะ นี่ครับพิมพ์ช้างวิ้งวิ้งสวยๆเลยครับ จมูกหลวงพ่อนี่โด่งเปรี้ยนะยังกับมาริโอนะฮะ สุดยอดครับผม งานเลี่ยมนะครับ ใครอยากทราบราคานะฮะสามารถคอมเมนต์ ถามได้เลยครับอันนี้เป็นพิมพ์ช้างคู่เดี๋ยวจะ ไปหาพิมพ์ ห่วงเชื่อมมานะครับมันมี2พิมพ์พิมพ์ช้างคู่กับพิมพ์ห่วงเชื่อมด้านหลังจะเป็นหมูป่านี้ช้างคู่จะเป็นช้างคู่ด้านหลังนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นเหรียญรายการแถมยกลัง นะครับ นี่แบบนี้เลยสวยมากครับสวยมากสีน้ำเงินในสีวันเกิดผมนะ456 ได้9เลขมงคลครับส่วนอีกกล่องนึง นะครับเป็นอะไรมาดูกัน เดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเหรียญก่อนเด้อ เฮ้ยเหรียญจริงสวยมาก แบบเห็นในภาพว่าสวยแล้วเจอเหรียญจริงนี่คือแบบโอ้โหชิดซ้ายเลยสวยจริงๆฮะ เหรียญจริงนี่คือสวยมาก กล่องนี้นะครับ ของคุณมาตุภูมินะครับ เพื่อนผมส่งอะไรมาให้ อ๋อ TikTok จับความรุนแรงกูอีกไหมนี่ เอาคัตเตอร์มากรีดกล่อง <laughs> สภาพ นี่ คุณมาตุภูมิพรมนเรศโอ้โอ้โอ้สันสันสันตายแล้ว ครับท่านมหามาตุภูมิทรงโอ้โหดูซองบักใหญ่เลยเว้ย ไม่ธรรมดาจริงๆของผู้ชายคนนี้ขออนุญาต แกะนี่ครับ โอ้โหส่งพระผงมาให้ด้วยขอบคุณมากครับ อันนี้ของเพื่อนผมนะฮะ ส่งเป็น อันนี้เป็นชุดตะกรุดโอ้โหดูลงยงลงยันให้สาธุครับสาธุ อันนี้ผมส่งเป็นนี่นะครับ ส่งเป็นแผ่นเงินแผ่นทองแผ่นนาค นะครับไปให้เขาทำการ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ทำการ ม้วนทำเป็นตะกรุดนะครับอันนี้ รายการพิเศษ นี่ รายการพิเศษมีแค่กี่ดอกวะ นาค2ทอง3เอ้ยนาค3ทอง2เงิน2 2 3มีอยู่3ชุดครับ9ดอก ตะกรุดเงินตะกรุดทองตะกรุดนาค เงินทองนาค นี่ฮะเงินทองนาค9ดอกอันนี้ผมไว้แจกสำหรับคนทำบุญกฐินนะครับผมจะทำบุญผมจะทำกองกฐินนะครับไปทอดที่วัดสมานมิตรอันนี้อะไรวะพระปิตาโอ้มหาภูมิส่งพระปิตาวัดไหนเนาะ หลวงปู่ยัน แล้วก็มีตะกรุดจีวรนะครับจานมือแล้ว อุ้ยอันนี้เป็นพระอันนี้โอ้แกทำด้วยนะ โอ้สุดยอดนะครับแล้วก็ให้เป็นนี่ สมเด็จ ท่านเขาสร้างเองนะเพื่อนผมเขาสร้างเอง สร้างทำบุญให้วัดเกศชัยโยเออไม่น่าใช่เกศชัยโยหรอก เอ้ยเจ็ดชั้นไหมวะเจ็ดชั้นกับเกศชัยโยเลยงงอะไรวะ นี่ ดูเขาส่งมาให้ผม พระผง นี่ นี่โอ้โหดูอันนี้ก็แจกนะครับ แจกทำสำหรับคนทำบุญกฐินนะจะแจกให้คนแถวบ้าน นะครับ หรือใครท่านใดสนใจก็ ทักแชทเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม วันนี้ก็ขอจบการ รีวิว วัตถุมงคลประจำวันเพียงเท่านี้ ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ แค่นี้นะครับสวัสดีครับ